อย่าชอบว่าคนระวังจะเข้าตัวนะ การที่เราชอบว่าคนน่ะว่าคนนั้นว่าคนโน้นว่าคนนี้ โอกาสที่จะกรรมย้อนกลับเข้าตัวเองมันเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสูญเสียหรือความเสียหายของคนอื่น มันมีที่มาที่ไปที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคนชอบว่าคนน่ะ โอกาสที่กรรมจะย้อนแล้วเราเป็นแบบที่เขากระทำแบบที่เราว่าเขา มีโอกาสที่จะเห็นแม่เห็นได้บ่อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าหัดเป็นคนชอบว่าคน ไม่ว่าเขาจะดีจะชั่วหรือจะร้ายหรือจะผิดอะไรก็ตาม อย่าเมาต่อ อย่าว่าต่อ เรื่องนี้มีจริงนะ อย่าหัดเป็นคนที่ว่าคนไปซะทุกอย่าง แล้ววิบากกรรมทางปากทางวาจาเนี่ยมีจริงๆ ชีวิตของเราลำบากมากพอแล้ว อย่าว่าคนเพิ่มให้ตัวเองต้องมีวิบากติดตัวไปอีก ระวังนะ เรื่องนี้สำคัญ ให้ความสำคัญกับคำพูดด้วย เพราะถ้าเราพูดดีก็เป็นศรีกับตัวเราเอง ถ้าเราพูดไม่ดีก็เสื่อมเสียไปถึงวิบากกรรมเดือดร้อน เราอาจจะเดือดร้อน เราอาจจะเสื่อมเสียหนักกว่าเขาอีก วาจาเนี่ยมีไว้พูดให้คนรักกัน มีไว้พูดให้คนมีความสุข เอาไว้ขอโทษกัน เอาไว้ชื่นชมกัน ชื่นชมกันมากๆ แล้วจะติกันสักครั้งก็พอได้ แต่ถ้าไม่เคยชมเอาแต่ติ แล้วก็มีนินทาว่าผู้อื่นบ่อยๆจนเป็นนิสัย
ไม่นั่งข้างในเหรอคะ
อันนี้เสียเวลาชีวิต
ข้างนอกร้อนนะคะ
ระวังนะแม่อยากให้ทุกคน
คาโบนาร่านะคะ ขอบคุณค่ะ
หัดพูดถึงคนอื่นในแง่ดี แล้วจะดีกับตัวเราเอง